ค่ำคืนนี้นะก็คงจะจัง จะว่าตรงนี้แหละ เพราะว่าที่ ตรงโน้นเมื่อกี้ดูตรงนั้นแล้วมันไม่เหมาะเท่าไหร่ที่รกไปหน่อย ที่รกก็อาจจะเป็นอันตรายต่อกับ ตัวเรา เราไม่รู้ว่ากลางค่ำกลางคืนเราหลับอยู่มันจะรู้มีงูเหลือมงูหลามมา กวนหรือไม่เพราะมันเป็น ทางน้ำลำรางน้ำเนาะ งูอาจจะไปกินกบกินเขียดเท่านั้นก็ได้นะ แต่ถ้าเราอยู่ก็ไปขวางทางเขา จริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากทำลายเราหรอกแต่ถ้าเราไปขวางทางเขา เขาก็ ไม่พอใจนะไม่พอใจ เหมือนกันนะทุกคนทุกชีวิตเหมือนกัน ถ้า ชีวิตเขาเดินทางแบบนั้น แล้วอีกชีวิตหนึ่งไปขวางทางเขาอย่างนี้ <laughs> มันคือไม่เข้าใจกันนั่นน่ะก็เลยทำให้เกิดมีปัญหาได้ นั่นก็หลวงปู่ก็ พักที่นี่เก็บของยังไม่เรียบร้อยดีเลยนะ เดี๋ยวจะตรงนั้นก็ไม่ไกลเท่าไหร่เดี๋ยวเดินไปส่งน้ำส่งท่าเช็ดเนื้อเช็ดตัวตรงนั้นได้ จะมาเตรียมสถานที่ กางกลดปักกลดไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวจะค่ำ ค่ำแล้วยุงจะเยอะ ปักกลดแล้ว เช็ดเนื้อเช็ดตัวสรงน้ำแล้ว ก็ต่อไปก็ เดินจงกรมสวดมนต์เจริญภาวนาก็ได้นะครับก็ <coughs> เป็นการปฏิบัติ แต่ละบุคคลนะไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าท่านใด ถนัดแบบไหน เป็นญาติโยมญาติธรรม ก็สามารถปฏิบัติอยู่ที่บ้านก็ได้ ที่บ้านก็ได้ แต่ ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับ ความ ตั้งใจของแต่ละคนแต่ละท่านว่า จะทำวิธีไหน คือทำยังไงก็ได้ให้จิตใจเรา สบายอะเกิดความสุข ให้เรา ทำใจให้สบาย ปล่อยวางทุกอย่าง ปล่อยวางทุกอย่างเลยนะ ก็จะได้ พบความสุข สุขณปัจจุบัน กับสุขในอนาคตกาลนั้น คนละอย่างกันนะ สุขปัจจุบันก็คือเราได้ กินอิ่มนอนหลับพักผ่อน ร่างกายเราไม่เจ็บป่วย นะไม่ป่วยก็ถือว่าเป็นสุขแล้ว เราร่างกายเราไม่มีโรคไม่มีภัยนะอโรคยาปรมาลาภาการไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐนะคือเราเกิดมาถ้าไม่มีโรคเลย ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่ต้องเจ็บปวดตรงนั้นตรงนี้มาป่วยนะถือว่า มีลาภอันประเสริฐแล้ว ได้เกิดมาโชคดีนะอันนี้ก็คือความสุขทางกาย ความสุขในปัจจุบัน ความสุขทางใจคือให้เรามองโลกในแง่บวกไปตลอด บวกไว้ <laughs> ทำใจให้เราสงบปล่อยวางจากอบาย ใครจะ ว่าเรายังไง ใครจะ มองเรายังไง อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขา เขามีสิทธิ์มอง เขา มีสิทธิ์มองมีสิทธิ์ที่จะว่าจะไม่พอใจจะตำหนิเราเป็นเรื่องของเขา เรา ไม่มาเอาตรงนั้นไม่เก็บคำตรงนั้นมาคิดมาทำให้เราปวดหัวให้เราไม่สบายใจอันนั้นก็เกิดความสุขทางใจครับช่างเขาอะไรก็ช่างเขาแล้วแต่ ขอให้เราทำสิ่งที่เราทำเนี้ยดีทำดี ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่สร้างปัญหากับ โลก ไม่สร้างปัญหากับสังคมไม่สร้างปัญหากับคนอื่นก็ถือว่าเป็นผู้มีศีลศีลห้าข้อคือศีล ไม่ฆ่าสัตว์นะปาณาติปาตาเวไม่ฆ่าสัตว์อทินนาก็ไม่ลักทรัพย์ กาเมก็ไม่พิรุธพิเมียใครมุสาก็คือไม่พูดโกหกหลอกลวงใคร สุราก็ไม่ดื่มสุรายาเมาไม่ทำอะไรให้ทำร้ายตัวเองหรือว่าทำร้ายผู้อื่นนั่นนะ ก็มีความสุขถ้าสังคมใดมีผู้มีศีลมีผู้มีเมตตามีทานมีศีลภาวนาทานศีลภาวนาสามอย่าง สังคมนั้นอยู่ร่วมกันยังมีความสุขนะอยู่ร่วมกันยังมีความสุขครับ สำหรับคลิปนี้หลวงปู่ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนเนาะขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชม คลิปของหลวงปู่ในทุกๆคลิปที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นน้องเหมียวแต่ก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะว่าน้องเหมียวเป็นยังไงนั่นคือ เขาก็อยู่ของเขาในที่ปลอดภัยแล้วปีนี้หลวงปู่เตรียมไว้ให้เขาอยู่อย่างปลอดภัยคือ ร่วมกันกับ FC ที่ได้สร้างรั้วให้เขาได้อยู่ คือเขาไม่ต้องมาเดินตามหาหลวงปู่หลวงปู่อยู่ไหนเดินออกไปไหนเดินไป กับรถคนอื่นหรือว่าเดินไปทุ่งถนนหนทางให้รถชนอะไรประมาณนั้นหรือว่าไม่ให้งูเหลือมเข้ามากวนนั่นนะ สร้างรั้วไว้ยังรอบแล้วเนาะรอบขอบชิดหลังคาก็มีให้ที่ดูที่หลับที่นอน อาหารก็มีให้กินด้วยความเมตตาของทุกๆท่านนะทุกท่าน ลำพังหลวงปู่เองก็ไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายที่หลวงปู่ปฏิบัติอยู่นี้และ บุญกุศลทั้งหลายที่ทุกคนทุกท่านมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่าน มีความสุขมีความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ก็ พรุ่งนี้เมื่อเดือนนี้ก็จะพรุ่งนี้แล้วนะก็จะอีกวันหนึ่งก็จะหมดวันสุดท้ายของปีพ.ศ. 2588แล้ว 2568แล้วนะ ก็ จะขึ้นปีใหม่ 2569นะก็ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สาธุสาธุสาธุ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุเจ้า